สวัสดีครับผมเต้ ClassicCar Caravan ครับ เช้านี้ผมมา ถ่ายคันนี้ให้ดูนะฮะคันนี้กำลังจะส่งมอบนะครับคันนี้มี option หลายๆอย่างที่เป็น option ล่าสุดของเรานะฮะที่เรา ใส่เข้าไปเพื่อความสะดวกแล้วก็ปลอดภัยของลูกค้านะครับ ข้างๆรถที่เห็นนี่ผมเอาทุกอย่างมาวางไว้นะฮะจริงๆจะใช้งานอาจจะใช้ไม่ได้พร้อมกันนะฮะแต่ว่าเอามาวางให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะตัวช่องเติมน้ำเนี่ยก็จะเป็นช่องปกตินะฮะที่เราใส่กันอยู่แล้วนะฮะเป็นตัวเติมแล้วก็เป็นตัวต่อตรงนะฮะที่เห็นสายยางนี้ก็ถ้าจอดอยู่บ้านก็ต่อตรงนะฮะที่เห็นช่องบนเนี่ยก็เป็นตัวเติมเก็บเข้าไปในถังหนึ่งร้อยสี่สิบลิตรนะฮะขณะเดียวกันนั้นเนี่ยตัวที่เป็น ถังถังเดิมนะฮะถังดูดเดิมปั๊มดูดเดิมเนี่ยก็ยังใช้ใช้งานได้ทำงานได้อยู่นะฮะแล้วก็มาตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นถังเก็บของเสียนะฮะปกติแล้วเนี่ยไอตัวถังใบนี้เนี่ยมันจะอยู่ในช่องนี้นะฮะแล้วก็หิ้วไปเททิ้งนะฮะแต่ใน option ที่เราทำเนี่ยเราจะมีทั้ง black tank คือถังเก็บของเสียจากส้วมแล้วก็ grey tank คือถังเก็บของเสียจากน้ำอาบนะฮะรถคันนี้เนี่ยจะมีถังเก็บแบบนี้อยู่สองใบนะฮะถ้าเกิดลองก้มมองด้านล่างนะฮะ ที่เห็นเป็น gate valve เนี่ยก็จะดึงทิ้งของเสียนะฮะข้างนี้เนี่ยจะดึงทิ้งของเสียของน้ำอาบแล้วก็ข้างนี้เนี่ยจะดึงทิ้งของเสียของส้วม ทีนี้ถามว่าผมเอาถังใบนี้มาใส่ทำไม คือในตัวเนี่ยมันเก็บไว้ได้ร้อยลิตรแต่สมมุติว่ามันเต็มนะฮะพอเต็มเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ ปล่อยทิ้งลงไปถังใบนี้แล้วก็เอาถังใบนี้ไปทิ้งในส้วมในอะไรของเราที่เป็นที่ทิ้งทั่วๆไปได้นะฮะแต่ถ้าไม่เต็มเราก็ปิดไว้ก่อนแล้วก็เก็บไปทิ้งที่บ้านเราหรือว่าในจุดที่มันทิ้งได้นะฮะอันนี้ในส่วนที่เราทำเพิ่มเติมนะครับผม มาต่อมานะฮะ มาดูกันที่ ภายนอกส่วนอื่นนะฮะ มาดูกัน คันนี้ใส่เป็น awning ไฟฟ้านะฮะอันนี้ออกด้วยไฟฟ้านะฮะกดรีโมท ใช้รีโมทกด นะ นะฮะ แล้วก็ตัวรีโมทเนี่ยฮะก็จะมีแบบนี้นะฮะนี่คือรีโมทเขานะฮะ แล้วก็รีโมทสามารถสั่งอ๋อผมกลับหัวสั่งปิดเปิดไฟได้ เห็นไหมฮะ คือไฟเนี่ยรีโมทอันนี้เนี่ยนอกจากไฟตรงนี้เนี่ยเราสามารถต่อไฟอื่นเพิ่มเติมได้นะฮะ ให้รีโมทเป็นตัวสั่งแล้วตรงนี้ก็มีขาแข็งแรงนะครับ เข้าออกด้วยไฟฟ้า มาดูกันข้างในต่อนะฮะ ข้างในคันนี้ก็ใส่เป็นแอร์หลังคานะครับ ชุดนี้ก็จะเป็น ชุดโซฟาเดิมเขา อันนี้ก็จะเป็นเตาอบ ที่เห็นในห่อนี้เพราะว่าคันนี้มันเป็นรถป้ายแดงนะครับ นะฮะ นี่ก็จะเป็นเตียงทุกอย่างอยู่ในห่อหมดเลย นะฮะ มันก็จะมี option เสริมในระบบน้ำระบบไฟระบบแอร์นะฮะมาดูกันในห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำคันนี้ก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่นะฮะเป็นตัวที่ มีน้ำดักนะฮะมีน้ำดักกันกลิ่นแล้วก็เวลาฝัดลงไปก็ใช้เท้าเหยียบนะฮะ ครับ ตัวก๊อกยังเป็นก๊อกผสมนะฮะพื้นห้องน้ำแล้วก็ทำใหม่ แล้วก็คันนี้จะมีใส่เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นบ้านอันนี้ไว้ใช้กรณีที่จอดอยู่ที่บ้านนะฮะเรามีลงกาวไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่พัดลมนะครับดูดอากาศหรืออ่าดูดเข้าเป่าออกได้นะครับอันนี้ แล้วก็ตัวก๊อกผสมเนี่ยก็ยังทำงานได้ด้วยหม้อต้มเดิมเวลาเราออกท่องเที่ยวนะฮะก็ตัวก๊อกก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมด้วยนะครับ โดยภาพรวมของคันนี้เนี่ยเราก็ใส่สิ่งอำนวยความสะดวกไว้ กับการใช้งานเนี่ยพอสมควรนะครับ ก็จะมีทีวีด้วยนะฮะตัวนี้ก็เป็นดิจิตอลทีวีนะฮะแล้วปลั๊กนี่เราก็ใช้เป็นปลั๊กแบบนี้นะฮะ เป็นทั้ง เอ ซี แล้วก็ ดี ซี นะครับฝั่ง ดี ซี ก็จะมี ยู เอส บี ชาร์จให้ด้วยนะครับ แล้วคันนี้ก็สามารถใส่ตัวมอเตอร์ไดฟ์เข้าไปด้วยนะฮะตัวมอเตอร์ไดฟ์เนี่ยที่ที่เราใส่คันนี้เนี่ยจะเป็นมอเตอร์ไดฟ์มือสองนะฮะเป็นมอเตอร์ไดฟ์ที่ เรารับประกันนะฮะรับประกันให้เท่าๆกับมือหนึ่งเลยผมประกันให้สองปีนะฮะคันนี้ที่เพิ่มเติมอีกก็จะมีตัวนี้นะฮะ ตู้เย็นนะฮะตู้เย็นนี้เราเปลี่ยนใหม่นะฮะเป็น Dometic ตัวที่เป็นอ่าสองระบบนะฮะ มีทั้ง เอ ซี แล้วก็ ดี ซี นะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นตู้เย็นใหม่ ตัวตัวนี้เนี่ยจะเป็นตู้เย็นที่เรียกว่าระบบคอมเพรสเซอร์นะครับ ความเย็นเนี่ยมันจะได้ดีกว่าตู้เย็นแอมโมเนียเย็นดีกว่าแล้วก็เย็นเร็วกว่านะครับอันนี้ก็เปลี่ยนตู้เย็นใหม่ด้วยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็ ใส่ปลั๊ก ยู เอส บี ชาร์จด้วย เข้าไป ก็ถ้าสนใจนะฮะรถบ้านจะเป็นป้ายแดงจะมือสองนะฮะก็ติดต่อผมได้นะครับทุกๆช่องทางเลยเหมือนเดิมนะฮะในเพจนะฮะ ClassicCar Caravan Factory นะครับหรือว่าใน ตัวช่อง YouTube นะฮะก็ ClassicCar Caravan Channel นะครับกด Subscribe กดติดตามเราได้ครับผมขอบพระคุณครับ